My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม N3FOZ นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับดาบใหญ่ 9 ปีกันนะครับ หายกันไปนานเลยครับผม ดาบใหญ่ 9 ปีผมได้มา ATK 849 นะครับผม ถือว่าพอใช้ครับ ออฟที่สำคัญสำหรับดาบ 9 ปีรอบนี้ก็จะเป็น ATK เพิ่มขึ้นตามวิทย์ 100% นะครับ เหมาะสำหรับการทำทหารด้วยครับดาบนี้ มาดูหินสวมใส่กันครับผม หินแรกผมจะยัดเป็นดังโกะปีศาจนะครับ เป็นหินที่ให้เจาะ 20% ครับผม ส่วนหินที่ 2 ก็จะเป็นหินดอนโพฟันโดครับ เป็นหินให้ ATK ที่สูงลิ่วเลยครับ ชุดที่ผมใช้วันนี้จะเป็นชุดตีธาตุนะครับผม เป็นชุดตีธาตุมืดนะครับ เพราะเดมอนนักเป็นธาตุมืดครับผม หินก็จะเป็นดีลักกับอันธรานะครับผม เป็นหิน damage ที่ดีแล้วครับผม มาต่อกันในส่วนของ skill combo นะครับ combo แรกก็จะเป็น combo ลูน่านะครับผม เป็น combo ทั่วไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดเบรดครับผม อันนี้จะเป็น combo เคียวครับ เป็นเคียวที่ดีครับ อันนี้จะเป็นแอดชิลนะครับ บวก decoy ครับ คุณผู้ชมสามารถเพิ่มวอลคายแทรกกลางเข้าไปได้เลยนะครับผม สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ อันนี้จะเป็น combo buff decoy ครับเฮ้ย วอลคายครับผม พูดผิดจนติดนิสัยครับ อันนี้จะเป็น combo ดูดเลือดครับ ที่ใช้เป็นแท็กสะท้อน damage กับ Gladiate เพราะว่าสะท้อน damage มันจะลด skill ถัดไปของ 100 MP ครับผม อันนี้จะเป็น combo Orc Slash นะครับ เป็น Orc Slash ที่ได้ buff จาก Orc แล้วก็ rebuff ไปในตัวครับ combo เปิดบอสคุณผู้ชมจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับผม อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมสะดวกเลยครับ มาดูกันในส่วนของ Resist นะครับ ลดการไล่โจมตีผมแนะนำให้ใส่ไว้นะครับ กับไลลักนี่ก็แนะนำครับผม ส่วนอันนี้จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ครับผม ผมแนะนำให้มีดีกว่า ต่อไปก็จะเป็น ลำเพจฟื้นฟูครับ อันนี้ก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ เร่ง SP เด้งหลวนนี่ก็ผมก็ใช้ในบางสถานการณ์นะครับ แต่มันก็ดีอยู่แหละ มาดูกันในส่วนของอัญมณีดวงดาวครับผม Recovery ครับผมล้างสถานะ Protection กับ Aegis นี่ก็ไว้ใช้กับ Regis นั้นเมื่อกี้นะครับผม ที่มันจะสามารถไล่พร้อมกันได้ครับผม อันนี้ Two Hand ครับผม ให้ ATK แบบเยอะมาก ไม่เชิงว่าเยอะหรอกแต่มันใช้กับดาบใหญ่ได้ครับ Quick Aura ก็ดีครับ ในส่วนต่อไปจะเป็นการนำไปใช้เกี่ยวกับการสร้างทหารนะครับ ดาบใหญ่ 9 ปีสามารถเอาไปใช้สำหรับการลงทะเบียนทหารได้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้เป็นดาบแซลมอนนะครับผม แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นดาบ 9 ปีก็ดูครับผม ATK เพิ่มมาแบบ 2,000 เลยอีก 3,000 เลยครับผม ตอนแรกถ้าผมจำไม่ผิด คุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าผมได้นะครับ ATK ของผมก็จะอยู่ประมาณ 20,000 เองครับผม แล้วก็ SP ก็จะสูงกว่าครับผม เพราะว่าดาบแซลมอนมันให้ SP ที่สูงมากครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแอปดาบนะครับ ดาบก็แบบเป็นดาบแบบ พระราชาเลยครับผม เป็นดาบที่ผมแบบชอบนะ แต่มัน สีตรง กลางเล่มมันจะเป็นสีน้ำเงินครับผม ซึ่งมันไม่เข้ากับกาชาผมนะครับ ผมก็เลยขอผ่านแล้วกันครับผม แต่ดูแล้วก็สวยดีนะครับ คุณผู้ชมสามารถคราฟดาบ 9 ปีได้ในร้านตีเหล็กทุกเมืองเลยนะครับผม วิธีการสร้างก็กดเข้ามาตามผมได้เลยนะครับ นี่ครับ ดาบใหญ่ 9 ปีนะครับผม ใช้เป็นเวอร์ชั่นดีที่สุดเลยนะครับ ส่วนเหรียญคุณผู้ชม ก็ไปฟาร์มกันได้ในอีเวนต์ครบรอบนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ คุณผู้ชมเดินเข้าไปในวงกลมสีฟ้าเลยนะครับ แล้วก็ไปสนามแข่งที่ 9 ครับ รอ map โหลดแป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับผม map ฟาร์มเหรียญ 9 ปีครับ ผมว่าสวยแล้วนะครับผม สวยกว่าปีที่แล้วอีกครับ วิ่งตรงมาเลยนะครับ พอวิ่งตรงก็จะเจอเมกิสโตนนะครับผม เมกิสโตน น่าจะใช่ตัวที่ถือดาบใหญ่ ผมแนะนำให้ฟาร์มเป็น Arena Level 270 นะครับผม เป็นสีขาวนะครับ แนะนำให้ฟาร์มระดับ normal กับ hard นะครับ แต่ hard จะดีกว่าครับผมแบบมัน drop ทีกว่า บอสตีไม่ยากครับ แต่ก็ระวังด้วยครับ สำหรับใครมีอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามผมได้นะครับผม ส่วนคลิปนี้ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ ผมจะไม่เทียบ damage ให้ดูนะครับ แต่ผมก็จะมารีวิวแค่นี้แหละครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ